สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนคลับ FC มื้อนี้ฝนค่ะ ฝนอยู่ไสน้อ <laughs> รินหน่อยๆ พี่น้องเอ้ย ฝนริน ฝุ่นเด็กน้อยพะลอพะเล่ไปไสไปไส ได้ยินเสียงเขาบ่ได้เลย มาเลยคุณนายมาเลย มามามาคุณนาย อย่านักเลงอย่านักเลงคุณนาย คุณ ลักกี้ แน่ อย่านักเลงอย่านักเลง ไปแล้ว นี่คุณนายอย่านักเลง ไปหาอุ้มเลย อย่านักเลงอย่านักเลงอุ้มบอกแล้ว อย่าดื้อเด้อ เนาะ อย่าดื้ออย่าดื้อ นั่งลงนั่งลงนั่งลงเร็ว นั่งลง ตังนั่งลง นั่งลงนั่งลงตังอย่าไป ตัง ตัง จับขาไว้ จับขาไว้ อย่าไป ห้ามไปเป็นเด็ดขาด จัดการในเร็วอุ้มเว้ายาก จับขาไว้ เพชรเพชร เพชร ทอง ไปฟงไหนล่ะ จับขาไว้ขาต้นๆนี่ห้ามไปเลย ทองไอ้ทอง เออ ทองไอ้ทอง เพชรเพชร เพชรเพชร เอิ้นเพชรมาเร็ว นี่ค่ะคุณนาย เว้ายาก พุ่น ได้เพื่อนมาแล้วพุ่น หาเล่นน้ำเพื่อนแล้ว <laughs> พาเพื่อนมาบ้านเพชร จัดการเลยอุ้ม พาเพื่อนมาบ้านแล้วพุ่น เออ มาพี้เลย ตัง ตัง เออ มา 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 อยากไปเล่นนำหมู่เขาเต ฮะ อยากไปเล่นนำหมู่ตัง อยากไปนำตัง เพื่อนมาบ้าน เพชร เพชรมีเพื่อนเด้ เพชร คุณนาย ไปนำเขาเด้อ ขนคุณนายก็เริ่มยาวแล้วนะคะ เริ่มยาวแล้วพี่น้อง หางก็เริ่มสิยาวแล้ว แนมในก้นเขาอยู่อยากไป ก็ต้องไป อยู่บ้านนี่ละ เบิ่งขาหลัง อ่ะ นอนลง นอนลงแล้ว นอนลง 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 บอกอุ้มนอนลงแล้ว เอามุลง มุลงเร็วๆ นอนเว็นเร็ว นอนเว็น นั่งลง นั่งลง บรรยากาศดีค่ะ บ่ฮ้อนดอกมื้อนี้ ครึ้มหมดมื้อ ตกหมดมื้อ แต่จักสิหลายสิน้อยบ่ฮู้ ตกหมดมื้อแล้วพี่น้องมื้อนี้ นั่งลง นั่งลง มาแล้วพุ่น ทางพุ่นก็เครียดหันหลังให้ ทางนี้ก็หันหลังให้ติ โอ้ เครียดให้กันติ ฮะ เครียดให้กัน หันหน้ามาบ่ได้ ต้องหันหลังให้กัน หันหลังมาก็สิเอาขาหลังมาพร้อม พุ่น ทางพุ่น ไปแล้ว ไอ้ปองไดน้อย่างหาเขา ไปแล้ว ไปหาอ่างน้ำแล้ว เบิ่งมือน้อยๆ หักไม้ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆ ท่านนะคะ ที่เข้ามารับชม คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ